ค่ะจากยูเครนนะคะรัสเซียก็มาที่สเปนกันบ้างนะคะเป็นเรื่องราวของการออกมาประท้วงค่าน้ำมันแล้วก็ค่าไฟที่แพงขึ้นหลังจากที่มีการคว่ำบาตรรัสเซียค่ะโดยจากกรณีที่สื่อต่างประเทศนะคะรายงานว่าชาวสเปนหลายพันคนนั้นออกมาชุมนุมประท้วงเรื่องราวเกี่ยวกับน้ำมันและค่าไฟแพงเตือนนะคะว่าจะไม่เลิกประท้วงจนกว่ารัฐบาลจะสามารถขับไล่รัฐบาลได้โดยกลุ่มผู้สนับสนุนพรรคการเมืองฝ่ายขวาของสเปนหลายพันคนค่ะมาชุมนุมกันที่กรุงมาดริดเมื่อวานนี้เพื่อประท้วงสภาวะพลังงานแพงแล้วก็น้ำมันแล้วก็ไฟฟ้าแพงโดยแกนนำของพรรคฝ่ายขวาสลับกันขึ้นกล่าวปราศัยเตือนว่าจะไม่เลิกประท้วงจนกว่าจะสามารถขับไล่ได้เพราะเอาแต่โทษสงครามยูเครนว่าทำให้น้ำมันแพงค่าไฟแพงแต่จริงๆแล้วน้ำมันและค่าไฟแพงขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้วรัฐบาลเพียงแค่ใช้เป็นข้ออ้างเหมือนที่เคยโทษการระบาดโควิด -19 รัฐบาลควรเร่งหามาตรการพึ่งพาตัวเองด้านพลังงานจะดีกว่าโดยสเปนถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเทศที่อยู่ในลิสต์รายชื่อของประเทศที่ไม่เป็นมิตรต่อพลเมืองและกิจการของรัสเซียชาติตะวันตกคว่ำบาตรมหาเศรษฐีรัสเซียหลายคนรวมถึงอายัดทรัพย์สินและตัดภาคธุรกิจของรัสเซียออกจากระบบเศรษฐกิจโลกหลังจากที่รัสเซียบุกยูเครนตั้งแต่วันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาส่วนล่าสุดนะคะส่วนตัวของเซเมซอฟนั้นไม่ได้อยู่ในรายชื่อล่าสุดที่ยุโรปนั้นคว่ำบาตรแต่สหภาพยุโรปเคยออกมาตรการที่พุ่งเป้าไว้ที่เขาแล้วโดยปี 2557 ขณะที่มาตรการคว่ำบาตรที่สหภาพยุโรปจะใช้กับรัสเซียนั้นก็จะมีประกาศในอีกไม่กี่วันข้างหน้าแต่อย่างไรก็ตามค่ะหากย้อนกลับไปเมื่อปี 2558 รัฐมนตรีต่างประเทศของสเปนนั้นได้เคยออกมาเปิดเผยว่ามาตรการคว่ำบาตรที่มีต่อรัสเซียจากเรื่องวิกฤตยูเครนนั้นจะทำให้สหภาพยุโรปต้องสูญเสียมูลค่าการส่งออกไปประมาณ 21 พันล้านยูโรหรือประมาณ 7.8 แสนล้านบาทนั่นเองค่ะ